กราบสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ AUDIONICE ครับ ผมมาอยู่ที่โชว์รูมที่เรียกว่าเป็นร้านเครื่องเสียง High-End ครับ ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงนะครับ ดังเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย ในเคสที่เรียกว่าซื้อขายผ่านออนไลน์ครับ ตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธได้แล้วนะครับว่าเครื่องเสียงบ้านเรานิยมที่จะซื้อขายผ่านออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า NocNoc ครับ ที่นี่คือร้านของ HD Hi-Fi พระราม 9 ครับนะฮะหลังจากที่หลายปีที่แล้วนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับร้าน HD Hi-Fi ที่ซีคอนสแควร์ตอนนี้นะครับเป็นโชว์รูมแห่งใหม่นะครับ ซึ่งเปิดมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับ ที่นี่นะครับมีเครื่องเสียงนะครับมากมายหลายห้องหลายชั้นด้วยกัน 4 ชั้นมากกว่า 5-6 โซนด้วยกันนะครับ โดยมีเครื่องเสียงตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ราคาหลักพันยันหลักหลาย ๆ ล้านเลยนะครับ วันนี้ใครที่รับชม AUDIONICE และใครที่กำลังมองหาเครื่องเสียงที่เรียกว่าจบจริง ๆ เล่นแบบไม่ต้องวนเวียนครับ เล่นแบบจบ วันนี้ถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เป็นมหากาพย์ของการเล่นเครื่องเสียงก็ว่าได้ครับ ที่ HD Hi-Fi พระราม 9 ถนนพระราม 9 แห่งนี้ครับ เพราะตรงหน้าของผมคือ Amplifier นะครับ เป็น Integrated Amp ที่เรียกว่าชาติหนึ่งของมนุษย์ที่เล่นเครื่องเสียงต้องมีครอบครองครับ นั่นคือ McIntosh จอฟ้านั่นเองนะครับ หลาย ๆ ท่านคงจะทราบไปแล้วว่าจะเล่นเครื่องเสียงเนี่ย คุณจะพูดถึงอะไรอะฮะ จอฟ้าครับ และอีก Integrated Amp หรือว่าอีก Amplifier อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นที่สุดที่มาใน HD Hi-Fi พระราม 9 ในวันนี้ก็คือ Accuphase ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ กับ E800 ครับ เป็นรุ่นที่สูงและใหญ่flagship ของ Integrated Amp ของ Accuphase นะครับ ที่เรียกว่าเป็น Amp High End จากประเทศญี่ปุ่น หน้าทองคำ วันนี้จอฟ้าและหน้าทองคำนะครับ ทุกท่านมารับชมได้ที่ร้าน HD Hi-Fi พระราม 9 เท่านั้นที่เดียวในประเทศไทย และเรียกว่าในเอเชียคุณก็คงหาฟังพร้อมกันแบบนี้ ผมอยากให้ทุกคนครับมาเปิดประสบการณ์หูไปพร้อมๆกัน วันนี้ใครที่ติดตามคลิปนี้กับ AUDIONICE นะครับ คุณจะได้สัมผัสเสียง ผมจะมีเปิดเสียงให้ได้ฟังกันนะครับ เรียกว่าเป็นบุญหูเลยก็ได้อะแต่ผมก็แหมก็ขอบพระคุณพี่น้องนะที่ทำให้ผมมีบุญในการที่ได้ฟัง เรียกว่าเป็น flagship ตัวท็อปที่สุดของ Integrated Amp ทั้ง 2 แบรนด์นี้อยู่พร้อมๆกันนะครับ โดยผ่านลำโพงที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอด high-end ที่อยู่ตรงหน้าผมครับนั่นก็คือลำโพงของ Wilson นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเรียกว่าใหม่ล่าสุด ชื่อรุ่นว่า Wilson Sabrina X นะครับผม ตัวนี้นะครับเคยเล่าแล้วนะครับว่าอยู่ที่ร้าน HD Hi-Fi คุ้มค่าเกินราคาและเสียง High-end จริง ๆ นะครับ ตัวนี้เขาพัฒนาออกแบบมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ damp ภายในตัวตู้นะครับ อุปกรณ์ passive ภายในนะครับ ถูกอัปเกรดมาครบครันนะครับ ขับกับสายลำโพงนะครับของ Nordost ด้วยนะครับ ตัวนี้ Wilson Sabrina X นะครับ เรียกว่า matching กับ Integrated Amp โอ้ย ใครไม่ฟังผมถือว่าพลาดจริง ๆสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะมาดูนะครับตัวนี้สวยงามใหม่ล่าสุด AUDIONICE นะครับ เราเคยเรียกว่ายกไปที่ AUDIONICE Studio ครั้งหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น MA 9000 นะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับล่าสุดแล้ว Integrated Amp ต้องเรียกว่าเป็นหลอดด้วยนะครับ ภาค pre นะครับเป็นหลอด และก็ภาคขยายนะครับ เป็น solid state นี่คือเสน่ห์ของ McIntosh เลยครับ เขาเรียกว่าเป็นแบบ Hybrid คุณจะได้ทั้งพละกำลังที่ขับลำโพงออกมา ที่ถ้าเป็นหลอดล้วนๆ อาจจะทำไม่ได้ครับ เพราะว่าหลอดเนี่ยกำลังเสียงเบสความถี่ต่ำอาจจะทำไม่ได้ดีเท่า solid ในหลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่งั้นคุณจะต้องจ่ายแบบหลายสิบล้านนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไฮบริดได้ความหวานความฉ่ำรายละเอียดนะครับ ที่ครบครันเต็มเปี่ยมเลย HD Hi-Fi พระราม 9 นะครับ วันนี้รีบมาเลยนะครับ เขามีราคาพิเศษให้นะครับ บอกกันก่อนเลยตั้งแต่ต้นต้นคลิปรายการเลยนะครับ MA 12,000 ตัวใหม่ล่าสุดจอฟ้า หลอดสวยสีฟ้า เขียวอลาม ไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้กำลังขับ 300 วัตต์ต่อ Channel ต่อข้าง พละกำลังนี่เรียกว่าเหลือแหลกเหลือกินเลยนะครับผมนะฮะ ห้ามพลาดบอกเลยนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องมาที่ HD Hi-Fi พระราม 9 เท่านั้น คุณไปฟังหาฟังยากครับ จะให้ที่ไหนเปิดยากครับ HD Hi-Fi โอ้โห เจ้าของแล้วก็ทีมงานที่นี่นี่ พร้อมบริการจะให้ยกไปที่บ้านก็ยินดีนะ บอกแล้วครับ การตลาดหรือว่าการทำร้านเครื่องเสียงณปัจจุบันนะครับ ต้องเข้าถึงลูกค้า HD Hi-Fi ถือว่าเป็นรายต้นๆนะครับ ที่บริการไม่ว่าจะเป็นเครื่องใหญ่ ๆ เขาไปถึงที่บ้านครับ เอาไปให้เปรียบเทียบเลยนะครับ หรือว่าเอาไปให้ฟังนะครับ ว่าคุณอยากฟังแบรนด์ไหน ที่นี่มีเรียกว่าทุกแบรนด์ในตลาด ผมบอกว่าตอนนี้น่าจะเป็นร้านร้านเดียวในวงการเครื่องเสียง High-end ที่ มีแบรนด์สินค้ามากที่สุดจริงๆ HD Hi-Fi พระราม 9 จะเป็น dealer ก็ตาม แต่เขา รวมกับผู้นำเข้า ทั้งหมดที่ดีที่สุดในประเทศไทย รวมอยู่ร้านนี้ร้านเดียว ห้ามพลาดครับ ผมการันตี HD Hi-Fi อยู่แล้วนะครับ ณ ชั่วโมงนี้ครับพี่น้อง และอีก Integrated Amp หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Class A ครับ Pure Class A จาก Accuphase นะครับ แบรนด์ญี่ปุ่น High End ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ สูงกว่ารุ่นเดิม E 5000 E 800ครับ ตัวนี้ โอ้โห พละกำลังนี่เหลือกินนะครับ ต้องบอกว่ากำลังสำรองอุปกรณ์ภายในของเขานี่ คัดมาแบบ High End รุ่นท็อปๆนะครับ ตัวเป็นล้านมาใส่อยู่ในนี้นะครับ เป็น Integrated Amp ที่คุณจะได้ฟังในวันนี้ด้วยนะครับ Pure Class A นะครับ เสียงที่มันละเมียดละไมนะครับ คุณลองฟังครับวันนี้ผมจะมีให้ 2 เพลงด้วยกันกับ 2 แอมป์ยักษ์ใหญ่ที่ร้าน HD Hi-Fi พระราม 9 วันนี้อ่ะไม่ให้เสียเวลาไม่ต้องเล่าอะไรเยอะครับ เครื่องเสียงคุณต้องฟัง และถ้าอยากฟังเต็มๆที่ดีกว่าฟังที่บ้าน HD Hi-Fi พระราม 9 กดเลยนะครับ เบอร์โทรขึ้นให้เลยนะฮะ มาเลยครับ Google Map นะครับ ถนนพระราม 9 ลงทางด่วนถึงเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับอ่ะไปฟังเพลง เปิดด้วย McIntosh MA 12,000 Integrated Amp Flagship กันก่อนเลยครับ
This is a right away letter. I gotta mail it today. Straight to my main inspirer. Says urgent from the USA. It's got this heart inside it. The postage is my soul. Contains a message from millions. Said Keith, don't go.
สุดยอดประทับใจครับพี่น้อง จอฟ้าครับ McIntosh MA 12,000 ผมเคยแจ้งไปแล้วนะครับว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตผม อยากได้รุ่นนี้เลยอ่ะคือไม่ใช่รุ่นอื่นเลย คือมันเหนือกว่ารุ่น MA สมัยก่อน 8,000 9,000 เยอะหมื่นเยอะนี่มัน MA 12,000 เขาพัฒนาเรียกว่าโอ้โหอัดแน่นด้วยพละกำลังและเสียงยังคงหวานฉ่ำรายละเอียดนี่แบบว่า คือออกมาแบบ ไม่ว่าลำโพงใดๆในโลกมีหลุดตู้เพราะนี่คือ Integrated Amp ที่เป็น flagship นะครับของเขาเลย McIntosh จอฟ้านี่มันสวยมากและมีวงกลมทรงกลมด้านบนนี่แบบ คือนี่คือรุ่นใหม่อะแล้วมันงดงามมากแค่วางนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ดูสิครับเปิดแบบนี้ก็หล่อแล้ว คือจะหาแอมป์สักตัวในชีวิตคุณหาแอมป์ที่มันแบบ เรียกว่าเป็นสิริมงคล เสริมโงเฮง นะพอพูดถึงแอมป์สิริมงคลเสริมโงเฮง หลังจากที่ฟัง McIntosh ไปแล้วนะครับแน่นอนครับคุณห้ามพลาดกับแอมป์หน้าทองคำครับกับ Accuphase นะครับที่เรียกว่าเป็นแอมป์ High End ครองใจคนเรียกว่านักเล่นเครื่องเสียงทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะเมืองไทยก็นิยมกันมากๆเลยนะครับสำหรับ Accuphase รุ่นนี้รุ่นท็อปนะฮะ E800 นะครับลองมาฟังครับความเนียนบอกเลยครับว่าตัวนี้กำลังสำรองดีมากแล้วก็เสียงจะมีความอิ่มรายละเอียดและก็ phase ที่เรียกว่าเที่ยงตรงที่สุดนะครับและมีเสียงที่เป็น clarity ความต่อเนื่องสูงครับเพราะเป็น Class A Accuphase ครับ E800 นะครับเป็นแอมที่เรียกว่าเสริมมงคลให้กับชีวิตคุณไปฟังกันเลยครับ Accuphase E800 ครับ
The green glow of the clock reads 4:30. You creep along on cat's Pause as you cross the bedroom floor. I hear you breathe. I hear the closet door. And catch wind of a fragrance that I never knew you wore. But I won't say a word. I won't say a word. I won't say a word. I'll just lay here like a rock.
ที่สุดแห่งคุณภาพเสียงเลยฮะ กับ Accuphase E800 ครับ flagship เรือธงของ Integrated Amp รุ่นใหญ่ล่าสุด ปีล่าสุดปีนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่า Accuphase นะครับ นอกจากในเอเชียหรือคนไทยนะครับ เมืองไทยที่นิยมกันมากแล้ว ล่าสุดในประเทศยุโรปต้องบอกว่ามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ ที่เป็น Integrated Amp ที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็มีคุณภาพเสียงที่นักเล่นระดับ High End ทั่วโลกเนี่ย ตอนนี้เนี่ยให้เป็นอันดับหนึ่งในยุโรปเลยครับ Accuphase นี่ตอนนี้นิยมกันมากๆ และต้องเรียกว่าเสียงของเขานะครับ เรียกว่า ขึ้นไปเหนือกว่าหลาย ๆ แบรนด์บนโลกเรียบร้อย เขาการันตีนะว่าต้องเป็นรุ่น E800 รุ่นนี้ด้วยนะครับ นี่คือรุ่นที่เรียกว่า Pure Class A ไม่อยากให้พลาดครับ โอ้โห เสียงที่แบบสะอาดแบบนี้ เท่าที่ผมได้ยินเนี่ยนะฮะ สัมผัสเสียงนี่รายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับอ่ะและแน่นอนนะครับ พระเอกในวันนี้ก็คือ Wilson Sabina X เช่นเดียวกันนะครับแหมนะฮะ ถ้าลำโพงดีแอมดีแอมดีนะครับ ก็ขับลำโพงออกมาได้ เรียกว่าหมดจด ส่งศักยภาพออกมาได้ครบนะครับ ถ้าแอมไม่ถึงลำโพงดี ลำโพงก็ เรียกว่า ขับไม่ออกไง เพราะฉะนั้นถ้า matching ใครมีลำโพงเรียกว่าระดับแบบหลาย ๆ แสนนะครับ หรือ2-3 แสน ผมบอกเลยครับว่าเลือกลงทุนแอมก่อนเลย แอมยังไงมันอยู่คู่กับเราฮะ เอาแอมที่เป็นรุ่นท็อปรุ่นใหญ่ตัวเดียวจบ ไม่ต้องเล่นหลาย ๆ ชิ้นนะครับ ตัวเดียวและสวยงามวางสง่างามแบบนี้นะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านชั้นเลิศด้วย และให้คุณภาพเสียงที่เรียกว่า ทุกคนต้องประทับใจ เอาเป็นว่าใครอยากมาฟังก็อยากให้มาที่ HD Hi-Fi นะครับผมอ่ะโอ้โห ลองดูหน้าตากันครับ เป็นไงฮะ หน้าตาเนี่ย ของทาง McIntosh สวยงามนะครับ และหน้าตาของทาง Accuphase นั้นสวยงามมาก ๆ ครับ เครื่องเสียงสวยงดงามแบบนี้นะครับแหมถ้าไม่เจอเจ้าของร้านก็กระไรอยู่สวัสดีครับพี่นกครับ
สวัสดีครับผม
โอ้
สวัสดีครับ
ผมมาร้าน HD Hi-Fi พระราม 9 แห่งนี้ทีไรมีเครื่องเสียงที่เรียกว่า ประทับใจแล้วก็ซีดอยากได้อยากฟังจริงๆขอบคุณพี่มากๆที่ทำให้พี่น้องวงการเครื่องเสียงได้ฟังของที่เป็นสุดยอดแบบนี้วันนี้เป็นไงฮะ
เราตั้งใจจริงๆพี่ตั้งใจตรงที่ว่าตรงนี้เป็นคอนเซปต์ของผมอยู่แล้วที่เราต้องการรวมศูนย์รวม
อ่า ครับ
ที่เอาความ matching
อืม
ที่มันต้องดีด้วย
เออ
แล้วอะไรที่ความต้องการของลูกค้าที่ยังไม่เคยเป็นแล้ว request มาต้องการมา เราจัดเต็มให้รอบนี้ครับพี่
โหรอบนี้เอาจอฟ้าหน้าทองคำมาเลย
ใช่แล้วใช่แล้วทั้งคู่เลยทั้งหน้าทองคำจอฟ้ามารวมกันเลยลูกค้าอยากฟังแบบไหน้
เออ โอ
ทุกตัวดีหมดอยู่ที่เราชอบแบบไหนเพราะทุกคนชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ อ่า ดีคนละแบบว่าง่ายๆ
ถูกแต่ละตัวดีทั้งคู่
โอ้โห
ดีทั้งคู่
ผมบอกเลยว่า ครั้งหนึ่งจะเปิดประสบการณ์หูคือใครพลาดงานนี้นี่แบบว่าโอ้
ต้องมาต้องมาต้องมาพี่ต้องมา
คือ
ครับ
คุณไม่ต้องไปเดินตามงานเครื่องเสียงออกมันไม่มี
ไม่มีไม่มี
ที่คุณจะได้ฟังเยอะและอีกหลายห้องอีกหลายแบรนด์อีกแต่ตรงนี้สุดยอด
ใช่ครับใช่ครับ
ของ Accuphase และ McIntosh
ใช่ครับ
Flagship Integrated Amp มาแล้วไง
โดยเราใช้ลำโพงตัววิลสันตัวนี้เป็นตัวมอนิเตอร์เป็นตัวตรงกลางเลย
เออ โอ้โห
แล้วเราใช้แต่ละตัวเป็นตัวฟังอะครับพี่
อืม
เสียงที่ได้เนี่ยมันแล้วกับลูกค้าชอบเลยพี่ทุกตัวดีหมด
อือ ฮะ
ดีหมดจริงๆ
โอ้โหผมฟังแล้วแบบบอกเลยครับใครมาฟังไม่ขนลุกนี่ก็แย่แล้ว
ครับ
มาวันนี้นี่คุ้มค่า
คุ้มจริงๆครับพี่ครับ
คือ เดินทาง
ผมมั่นใจว่าพี่ไม่มีทางฟังชุดนี้ได้ในประเทศไทยตอนนี้
จริงจริงนะฮะโอ้โห
ครับ รวมทั้งเอเชียนี้ด้วย
นี่
เผลอๆนะพี่นะ
ใช่ใช่จริงจริงจริง
<laughs> จริงๆครับจริงๆ
ได้ข่าวว่าโอ้โหแค่โพสต์ลงโซเชียลไปนี่ทางฝรั่งเมืองนอกเมืองนานี่
ใช่ครับ ทางฝรั่งแชร์กันมาหมดเลยครับพี่
โอ้แล้วคนไทยทำอะไรอยู่
มาต้องมาต้องมา
มายังไงเอาเชิญเลยดีกว่า
โอ้ย มาที่สาขา HD Hi-Fi สาขาพระราม 9นี้ได้เลยครับพี่เส้นทางพิมพ์
ฮะฮะ
Google Map มาลงพระราม 9ใช่ครับ
HD พระราม 9
HD พระราม HD Hi-Fi รามา IX
นะครับหรือพระราม 9ก็เจอแน่นอน
เจอเลย เจอแน่นอนครับพี่ครับ
โอ้โหหรือจะไม่ต้องโทรสอบถามแล้วของงี้มากันเลย
โอ้ยมาเลยมาเลย
และอ้างอิง AudioNice ขอราคาพิเศษขอบคุณครับ
ได้เลยได้เลยครับพี่
ราคาพิเศษนะฮะ
<laughs> ครับผม
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
ต้องมีต้องมีต้องมีครับต้องมีต้องมี
นะฮะราคาพิเศษหรือ จะไม่ลดไงก็แถมเถิมหรือดูอะไรไป
ขอให้มาครับขอให้มาเพราะเราตั้งใจเซตจริงๆพี่
คุยได้ ถ้าถูกใจ
เราใช้สายที่ดีระบบที่เหมาะสม
ครับ
ทุกอย่าง ลูกค้า อยากฟังแนวไหนต้องการฟังสตรีมเมอร์ต้องการฟังเครื่องเล่นแผ่นเสียงซีดีเรามีให้ลองหมดครับพี่ครับ
ครับ ครับ คำถาม ผมชอบแบบนี้สไตล์ผมพี่น้องทราบมันดีนะฮะช็อกโลกไม่เตรียมแม้จะอัดบันทึกรายการก็ตาม
ครับ
เหมาะกับใครครับ Integrated and Flagship ระหว่าง Accuphase กับ McIntosh รุ่นท็อปสุด เหมาะกับใครเผื่อพี่น้องดูอยู่ เฮ้ย เหมาะกับเราไหมเหมาะกับใครครับพี่ คนที่ต้องการอะไรถึงจะต้องเอาตัวนี้ไปครอง
ก็สิ่งที่ตรงนี้นะ ที่เห็นเลยคือทุกคนเนี่ยต้องการบางคนบอกเฮ้ย เราต้องซื้อ pre แยกไหมต้องซื้อแอมแยกไหม ต้องซื้อยังไงผมคิดพูดได้คำเดียวว่าพวกเนี้ยมันเป็น all in one เป็น integrated amp ที่รวมทุกอย่างรวม pre ที่ดีรวมแอมที่ดีอยู่ในตัวเราไม่ต้องไปซื้อแอมแยกหรือ
มีภาค phono อีกเล่น turn ได้
ใช่ครับที่มันครบทุกอย่างอ่ะพี่ ครบทุกอย่างแล้วเราสามารถที่จะ
ครับ
ฟังได้คุณภาพที่สูงเลย เหมาะกับทุกคนที่ต้องการ
ไม่ต้องเล่นแยกชิ้นเยอะ
เครื่องเดียวจบใช่ครับ
แต่เครื่องเดียวจบ
ใช่ครับ
นะฮะ
อันนี้สำคัญและได้คุณภาพเสียงที่สูง ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็มีเสียงที่แตกต่างกันไป นะครับอันนี้ผมบอกไม่ได้ว่าแต่ละคนชอบแบบไหน
เหมาะกับใครอีกฮะ
เหมาะกับทุกคนที่ มีลำโพงที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วอยากดูว่าเฮ้ย เราอยากได้แอมอะไรสักตัวหนึ่งที่มันคุณภาพสูงแล้วจบเลยจะต้องจบ มาจบที่นี่เลย
เอาที่จบแล้วมันจบที่
นะครับได้ทั้งสองแบรนด์เนี้ยนะครับมาลองดู
จบแน่แน่
ผมคิดว่านะใน
ไม่เสียการเดินทางขับไปต่างจังหวัดมาคุณจบแน่นอนอ่ะ
คืออย่างนี้พี่ดิ ในงบประมาณ500,000เนี่ย ผมมั่นใจว่าไม่มีคู่แข่ง ทั้งคู่นี้นะครับแต่ถ้าสูงกว่านั้นก็เราค่อยคุยกันต่อไป เพราะที่ผ่านมาเราจะโชว์
งานจบเลย
แอมที่ใหญ่กว่าระบบพวกนี้ตลอดนะครับแต่รอบนี้เราต้องการโชว์ระบบนี้ที่ได้คุณภาพที่สูง
ครับ
แล้วก็ขับแอมคุณลำโพงคุณภาพดีๆอย่างนี้ได้อย่างสบายๆ
มองคนที่มีลำโพงคุณภาพดีๆ
ดีๆ
ดีแล้วหรือผมแจ้งไปแล้วลงทุนแอมดีๆไปเนี่ยคือสำคัญเลย
ครบคุ้มค่ามากๆพี่คุ้มค่ามากๆ
นะฮะขอเติมอีกข้อหนึ่งพี่ชาย
ครับ
คนที่ต้องการความสวยงาม
โอ้นี้แน่นอนเลยพี่
แอมที่เรียกว่า เป็น
เป็นศิลปะเป็นเรื่องของ เฟอร์นิเจอร์ชั้นดีของบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าทองคำของ Accuphase นะครับโอ้โหดูว่ามันดูดีมากๆมันเสริมบารมีทองคำเลยใช่หรือจะจอแบบสีสันสวยงามจอฟ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของคนทั่วโลกถูกต้องครับพี่ครับสดใส
โอ้โหเสริม ฮวงจุ้ยบารมี ฟ้า สดใส และครั้งหนึ่งที่ทุกคนต้องฟัง
ต้องมีต้องฟัง
มีงบหรือไม่มีมาฟังก็ได้
ใช่ครับพี่
ไม่ได้ห้ามนี่ไม่ได้ซื้อเราก็ไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้าม แล้วนอกจากนั้นนะพี่
ประสบการณ์หูมาดิ
ต้องมาแล้วเราก็มีแอมที่หลายหลายรุ่นของสองยี่ห้อนี้ด้วยโชว์ที่นี่พี่
เอามีอีก
ไม่ใช่แค่สองรุ่นนี้นะพี่นะ มี McIntosh รุ่นอื่น Accuphase รุ่นอื่นโชว์ที่นี่อีก
อ้าวโอ้โหอีกลำโพงอีกหลายแบรนด์
คือไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยมาแล้วจะต้องดูเฉพาะรุ่นนี้นะพี่นะ
ครับ
เรามีรุ่นที่เล็กลงมา แล้วก็เหมาะกับลำโพงของพวกคุณอีก
โอ้แต่นี่มานี่ก็คุ้มแล้วอ่ะห้ามพลาดกับ HD Hi-Fi พระราม 9 นะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยฝากทุกๆคนเลยผม
โอ้โห ขอบคุณพี่นพขอให้ต้อนรับลูกค้าพี่น้องเครื่องเสียง
ครับ
ดีๆแบบนี้ต่อไป
ครับ
นะครับและติดต่อจะดู ติดตามเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของ HD Hi-Fi
ครับ
HD Hi-Fi พระราม 9 HD Hi-Fiซีคอนสแควร์หรือจะเป็น
ครับ
Shopee Lazada Knock Knock
ครับ
นะครับ อื่นๆอีกนะครับ
โอ้อีกมากมายเลย
ทักได้เลย
ได้เลยครับ
วันนี้ขอบพระคุณที่มอบสิ่งดีให้กับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ
ครับผม
ต้องมาสวัสดีครับ
ต้องมาครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ